สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงข่าวสาร ของทีมในพรีเมียร์ลีกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็หลังจากจบ พรีเมียร์ลีกไปนะครับ ก็มามีนัดชิงเอฟเอคัพ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับแฟน แมนยูด้วยนะครับ ก็สามารถเอาชนะ แมนซิตี้ไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งได้แชมป์เอฟเอคัพไปนะครับ ถึงจะได้ที่แปดแต่ได้ไปยูโรปาลีกนะครับ ก็ต้องยินดีด้วยนะครับ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องขอแสดงความยินดีเช่นกันนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นฟุตบอลไทยนะครับ ก็ ต้องยินดีกับระยอง เอฟ ซี นะครับ ทีม อาจจะไม่ใช่บ้านเกิดนะครับ แต่ก็มาอาศัยอยู่ระยองนานแล้วนะครับ สิบ ยี่สิบ ปีแล้ว เกือบเกือบยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ ทีมระยอง เอฟ ซี นะครับ ก็สามารถ ขึ้นไปเล่นใน ไทยลีกนะครับ ทีหนึ่ง ได้ในฤดูกาลหน้านะครับ ก็ ด้วยการ ชนะ นครศรีธรรมราชนะครับ ด้วยกฎ away goal นะครับ ก็คือไปเสมอที่บ้านนครศรีธรรมราช หนึ่งหนึ่ง นะครับ เข้ามาเล่นที่ระยองเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่เท่าที่ดูก็ ในการขึ้นไปลุยไทยลีกน่าจะยังต้อง ปรับปรุงทีมอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ายังเล่นสไตล์เดิม ก็ฤดูกาลหน้าอาจจะ ต้องตกมา ในทีสองอีกนะครับ เพราะนั้นก็หวังว่า ลิเวอร์พูลเอ้ยไม่ใช่ลิเวอร์พูลแม่หวังว่าระยอง น่าจะมีการปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หาโค้ช ให้ เหมาะสมกับทีมนะครับ ก็เสียดายนะครับ โค้ช พิภพอ่อนโม้บางคน ก็ไปทำทีมชลบุรีนะครับ หลังจากที่พาระยองเลื่อนชั้นแล้วก็ แกหลังจากพาระยองเลื่อนชั้นได้วันเดียวนะครับ แกก็ไปเปิดตัวกับชลบุรีเลยนะครับ ก็ แน่นอนครับ แกเป็นเด็กเก่าชลบุรีนะครับ ก็คงมีความสัมพันธ์กันดีอยู่แล้ว ส่วนระยองก็ต้องหาโค้ชคนใหม่ที่ จะพาลุยไทยลีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรานะครับ ก็ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จริงๆว่าจะอัดคลิปนี้ตั้งแต่ช่วงวันศุกร์วันอะไรแล้ว แต่ว่ามันก็มีธุระมีอะไรหลายอย่างนะครับ ก็เลย เลื่อนมาเรื่อยๆ จนมาเป็นวันนี้นะครับ ก็อัปเดตเรื่องแรกนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะทราบดีกันแล้วนะครับ ก็ปอเชตติโน่นะครับทำทีมเชลซี จบอันดับหกนะครับแต่ว่าไม่เพียงพอนะครับ ไม่เป็นที่น่าพอใจของ ท่านประธาน <laughs> ท็อดด์ โบลี่นะครับก็ ถูกปลดนะครับแต่ว่าในข่าวเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการ แยกทางกันด้วยดีนะครับยกเลิกสัญญานะครับ ก็ พอร์ตก็ จบการทำทีมของเชลซีไปนะครับก็เชลซีก็น่าจะต้อง เฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับ คือตอนแรกเนี่ย ก่อนปลดเนี่ยก็มีข่าวว่าโนนักเตะงงนะครับสงสัย แบบเหมือนตกใจนะครับว่าพอโดนปลดแต่พอหลังจากที่ปลดเนี่ยก็มีข่าวว่า เหมือนความสัมพันธ์ของพอร์ตกับนักเตะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือเหมือน กลยุทธ์อะไรต่างๆการสอนนักเตะเนี่ยเหมือนนักเตะไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่พอร์ตต้องการสอนนะครับก็มันก็ทำให้ เกิดความไม่เข้าใจกันระหว่าง ผู้จัดการทีมกับนักเตะนะครับ ท้ายก็ต้องแยกทางไปนะครับพอร์ต ก็ส่วนข่าวที่สองนะครับก็มาเรื่องของนี้บอกว่าตัวส่วนตัวเนี่ย เซอร์ไพรส์มากนะครับโทมัสแฟรงค์นะครับที่คุมเบรนท์ฟอร์ดอยู่ นะครับ ได้รับความสนใจจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ต้องบอกว่าไบเยิร์นก็แยกทางกับ ทูเคิลไปแล้วนะครับแล้วก็มาสนใจ โทมัสแฟรงค์นะครับซึ่งต้องบอกว่าแฟรงค์เนี่ยไม่ได้แบบคือ ยังไงคือระดับไบเยิร์นน่ะมันน่าจะ ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นแบบกุนซือระดับมากกว่านี้นะครับแต่มีข่าวว่ามาสนใจ โทมัสแฟรงค์นะครับก็อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนข่าวที่สามนะครับ ก็เป็นเรื่องของเอริกเทนฮากนะครับจริงๆก็ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะชิง เอฟ เอ คัพนะครับก็มีข่าวว่า ทางบอร์ดทางทีมงานเนี่ย เตรียมปลดเอริกเทนฮากแน่นอนแล้วนะครับ แต่ณวันนี้นะครับหลังจากที่ เอริกเทนฮากทำทีมได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับก็ สถานการณ์มันก็เปลี่ยนนิดๆครับก็คือตอนนี้เหมือนกับทางบอร์ดก็เหมือนจะหารือกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเอายังไงนะครับ อันนี้ต้อง โดยส่วนตัวนะครับก็งงเหมือนกันนะครับคือฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทำได้แชมป์ลีกคัพนะครับฤดูกาลนี้ทำได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ ฤดูกาลหน้า จะไม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็แปลกๆดีนะครับ ฟุตบอลสมัยนี้ก็รอดูกันครับว่าเอริกอนาคตของเอริกเทนฮากจะเป็นยังไงจะได้ทำต่ออีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงเลยสำหรับ แมนยูนะครับ ก็ ข่าวต่อไปเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของแมนซิตี้นะครับที่มี คดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าคดีเนี่ย บ่อนการพนันปรับอัตรา ต่อรอง นะครับก็คือปรับลดอัตราต่อรองนะครับก็คือแสดงว่า มีโอกาสที่ซิตี้จะถูกตัดสินตกชั้นนะครับ บ่อนการพนันเนี่ยปรับอัตราต่อรองไปแทงหนึ่งจ่ายยี่สิบห้านะครับ ก็ถ้าบ่อนการพนันของอังกฤษเนี่ยมีการปรับอัตราอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า มันก็พอจะมี มูลเหตุให้เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามไปนะครับแต่คือในคดีเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าคดีเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วมองว่า ยังไงซิตี้ต้องโดนโดนแน่ๆแต่ว่าจะโดนมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็ ก็ต้องแล้วแต่คณะกรรมการที่เขาพิจารณาโทษนะครับแต่ยังไงต้องมีโดนแน่ๆอยู่แล้วจะปล่อยลอย ตัวอยู่อย่างเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทีมอย่างเอเวอร์ตันอย่างฟอเรสต์อะไรเนี่ยก็โดนไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปครับถ้า ถ้าตกชั้นเนี่ย ทีมจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าข่าวก่อนมาช่วงนี้ก็คือเป๊ปก็น่าจะทำทีมฤดูกาลหน้าฤดูกาลสุดท้ายแล้ว แต่ถ้ามันตกชั้นซะตั้งแต่ฤดูกาลนี้ เป๊ปจะยังอยู่ต่อไหมนะครับแล้วทีมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วซิตี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาถึงข่าวที่ห้านะครับ อันนี้ เป็นข่าวดีสำหรับ กองเชียร์เวสต์แฮมนะครับคุณคอน ก็ประกาศแต่งตั้งโลเปเตกีนะครับเข้ามาทำหน้าที่แทนเดวิดมอยแล้วนะครับ ก็ โดยส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าโลเปเตกีนี่ก็เป็นกุนซือที่ค่อนข้างมีฝีมือนะครับเคยคุมทีมชาติสเปนเคยคุมเรอัลมาดริดนะครับเคยคุมเซบีย่าและช่วงหนึ่งก็เคยมาคุมวูฟด้วย คุมปอร์โต้ด้วยนะครับ ในประวัติเขาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าฝีมือก็ไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าเป็นระดับ แนวหน้าเหมือนกันสำหรับผู้จัดการทีมนะครับ ก็ถ้าเวสต์แฮมมี งบประมาณพอที่ให้โลเปเตกีได้ใช้สอยเนี่ยผมว่า ก็ไม่ธรรมดานะครับโลเปเตกี ฤดูกาลหน้าสำหรับเวสต์แฮมเนี่ยน่าลุ้นน่าดูเลยทีเดียวนะครับ ก็มาถึงข่าวที่หกนะครับข่าวต่อไปก็คือ จากเมื่อกี้ผู้จัดการทีมนะครับเวสต์แฮม ก็มาถึงเรื่องนักเตะของเวสต์แฮมนะครับ ปาเกต้านะครับก็ปาเกต้าเนี่ยโดน เอฟ เอ ตั้งข้อหาเกี่ยวกับการไปเกี่ยวข้องกับการพนันนะครับจากกรณีที่ เหมือนจงใจให้ตัวเองโดนใบเหลืองนะครับ โดย เหตุการณ์ที่เหมือนทาง เอฟ เอ ลงมาเนี่ย ก็ประมาณสี่ สี่ครั้งนะครับที่ที่ที่เป็นข้อสงสัย ว่าปาเกต้าเนี่ยจะจงใจให้ตัวเอง โดนใบเหลืองนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นสอบสวนสืบสวนนะครับซึ่ง มันก็มีคลิปเหตุการณ์สี่เหตุการณ์นี้หลุดออกมาแล้วนะครับว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างที่ ถูกตั้งข้อสงสัยนะครับแต่ส่วนตัวโดยส่วนตัวของปาเกต้าก็ ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันนะครับ แต่ทาง เอฟ เอ เนี่ยก็ยังจะต้องสืบสวนต่อแน่นอนนะครับ คือถ้ามีความผิดจริงเนี่ย ปาเกต้าน่าจะโดนหลักเป็นปีนะครับโดนแบนนะครับเพราะว่าอย่างโทนี่เนี่ย ลงไปเล่นการพนันเลยก็โดนไปแปดเดือนครับอันนี้ก็มีส่วนด้วย ก็ อาจจะนะครับโดนหลักปีเลยเหมือนกันนะครับ ก็ปาเกต้าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับ แมนซิตี้ด้วยนะครับคือ คือถ้าโดนคดีเนี่ยการย้ายทีมแน่นอนมันคงไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ซิตี้ด้วยถ้าซิตี้โดนปรับตกชั้น ปาเกต้าคงไม่ย้ายไปเหมือนกันนะครับมันก็มีตอนนี้มีพัวพันอยู่สองเรื่องเลยนะครับระหว่างซิตี้กับปาเกต้านะครับ แล้วก็มาในเรื่องสุดท้ายนะครับ ในเรื่องสุดท้ายก็คืออาร์เน่สล็อตนะครับ เรื่องของลิเวอร์พูลบ้าง เรื่องสุดท้ายของวันนี้ที่จะมาพูดกันก็คือ อาร์เน่สล็อตนะครับก็มาปรากฏตัวใน เมืองลิเวอร์พูลแล้วนะครับมา เหมือนทานอาหารในร้านอาหารที่เมอร์ซี่ไซด์นะครับ ในย่านเมอร์ซี่ไซด์นะครับก็มีคนเห็นมานั่งทานอาหาร ก็เชื่อว่าน่าจะมาเตรียมความพร้อมมาหาที่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า คาดว่าน่าจะเปิดตัวประมาณวันที่หนึ่งนี้แหละครับมิถุนา ก็น่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลนะครับช่วงนี้ก็คิดว่าสล็อตก็คงน่าจะมา ทำความคุ้นเคยกับเมืองหาที่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ รอดูกันต่อไปครับว่า จะเป็นยังไงครับลิเวอร์พูลยุค สองจุดศูนย์ ในมือของอาร์เน่สล็อตนะครับ ก็เดี๋ยว จะมีคลิปที่เกี่ยวกับอาร์เน่สล็อตล้วนๆเลยมานะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็คง คงมีข่าวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้ มีอะไรที่อัปเดตมากเพิ่มเติมนะครับก็จะมีมาพูดคุยมา เล่าให้ฟังกันนะครับ ส่วนใครมีข้อคิดเห็นหรือยังไงนะครับข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับผู้จัดการทีม ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว หลายๆทีมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูได้นะครับตอนนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ รอลุ้น สล็อตว่าจะมีแนวทางยังไงนะครับส่วน ก็รอลุ้นทีมน้องๆด้วยเหมือนกันนะครับเอริกเทนฮากว่าอนาคตจะเป็นยังไงเพราะว่ามีข่าวว่า ไปสนใจเด็กเก่าของตัวเองนะครับ ผู้จัดการทีมของอิปสวิชนะครับ แมคเคนนา ซึ่งเคยเป็น เป็นโค้ชของเยาวชนแมนยูมาก่อนนะครับก่อนที่จะไต่ไต่เต้าขึ้นไปไปเป็นโค้ชของอิปสวิชแล้วก็พาทีมอิปสวิชขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็แมนยูก็มีข่าวสนใจอยู่นะครับรวมถึงพวกเชลซีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็รอดูครับมีอย่างพอร์ตก็ว่างงานนะครับก็ลองดูนะครับมีผู้จัดการทีมว่างงานไปหลายๆคนเดวิดมอยอะไรอย่างนี้นะครับ ดูว่าแต่ละทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างนะครับฤดูกาลหน้าน่าจะสนุกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วย วันนี้ จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ